ถ้าเราไม่พูดถึงศิลปินในดวงใจเชื่อว่าเมื่อเอ่ยชื่อคนคนนี้ หลากหลายคนทราบนะคะก็มาลุ้นกันนะคะวันนี้นะคะเราขอนะคะหยิบยกค่ะศิลปินนะคะที่อายุนะคะยังน้อยอยู่เลยแต่บอกได้เลยว่าความสำเร็จนั้นนะคะเต็มที่จริงๆนั่นก็คือคุณอาร์มชิงช้าสวรรค์นะคะหลากหลายคนนะคะอาจจะรู้จักเขานะคะในชื่อจริงนะคะชื่อคุณสรายุทธบุญหวานะคะหรือเรียกได้ว่าเจ้าของ Champ of the Champ จากเวทีประกวดเพลงลูกทุ่งรายการดังชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั่นเองนั่นก็คือคุณอาร์มชิงช้าสวรรค์ค่ะถือว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งเสียงหวานนะคะที่หลายๆคนนั้นนะคะจะนะคะนึกถึงนะคะผู้ชายวัยกลางคนนะคะเพราะส่วนน้อยนิดนั้นนะคะจะนะคะมองนะคะว่าเด็กรุ่นใหม่นั้นจะมีเสียงนะคะหรือแก้วเสียงนั้นไพเราะเอ่อเหมาะสมนะคะจะเป็นนักร้องหรือเปล่าแต่อาจารย์พูดได้เลยอาจารย์ก็ชื่นชอบศิลปินท่านนี้เช่นเดียวกันแต่ตอนนี้สินะคะเราจะมาเช็คดวงสดๆของคุณอามกันคุณอามตอนนี้นะคะปัจจุบันนะคะอายุนะคะย่างเข้า ยี่สิบสี่ ปีนะคะเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมค่ะก็นะคะเกิดปีวอกดังนั้นปีนี้คุณอามจะชงและด้วยนะคะอะไรหลายๆอย่างนะคะในตัวคุณอามเพราะว่าคุณอามนั้นนะคะมีดาวราหูสถิตคนที่มีดาวราหูสถิตคุณผู้ชมนะจะสังเกตง่ายๆคือหนึ่งคนนั้นจะมีคนผมบางหน้ากลมมีพุงเล็กน้อยตัวไม่สูงมากซึ่งคุณอามมีดาวราหูสถิตคนที่มีดาวราหูสถิตตลอดชีวิตของเขาเนี่ยจะมีการขึ้นแบบรวดเร็วคือสามารถรวยแบบรวดเร็วนะหรือนะคะมีชื่อเสียงแบบรวดเร็วและก็สามารถที่จะนะคะตกลงมาแบบรวดเร็วเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นคุณอามเนี่ยนะคะตอนนี้ดวงนะพอใกล้นะคะจะอายุ ยี่สิบสี่ ปีและอยู่ในช่วงปีชงแน่นอนนะคะปัญหาของเขาในปีนี้จะเกี่ยวกับในเรื่องของการถูกเบียดเบียนค่ะเบียดเบียนอย่างไรนะคะก็คือว่านะคะอาจจะถูกผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยหมางเมินผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมีความรู้สึกว่าถอยห่างอาจจะหนึ่งด้วยปีชงของเขาก็ดีและด้วยจังหวะที่เขาอายุ ยี่สิบสี่ นะคะแล้วบอกได้เลยผู้ชายคนนี้เบญจเพสเร็วกว่าคนอื่นปกติคนอื่นปกติเบญจเพสอายุ ยี่สิบห้า บางคนเบญจเพสอายุ สิบแปด มีอุบัติเหตุบางท่านเบญจเพสอายุ ยี่สิบสอง แต่คุณอามนี้เบญจเพสตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาจนถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบเก้า ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงปีชงแล้วก็เบญจเพสด้วยดังนั้นนะคะจะทำอะไรคุณอามตอนนี้จะมีคู่แข่งรวมถึงพลังออร่าหดหายนะคะจะต้องเหนื่อยนะจะไม่ได้รับโอกาสแบบเหมือนเดิมหรือคนเคยให้การสนับสนุนอาจจะหมางเมินดังนั้นนะคะแฟนเพลงของคุณอามท่านใดหรือคนที่รู้จักคุณอามเนี่ยได้ดูนะคะอาจารย์ก็อยากจะฝากถึงสักนิดหนึ่งในเรื่องของการทำบุญก่อนอื่นนะคะคนที่เวลาปีชงนะหรือช่วงที่เบญจเพสดวงตกเนี่ยให้คิดอย่างแรกเลยคือการทำบุญอันแรกนะคะก็คือการทำบุญเนี่ยโดยการนะคะยึดนะคะเขาเรียกว่าบุพการีคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องผู้มีพระคุณเนี่ยเป็นที่ตั้งมีอะไรในช่วงนี้นะคะเอ่อนะคะคุกเข่าเข้าไปหาเอาพวงมาลัยนะคะไปวางให้ตักไปขออโหสิกรรมกับบุพการีผู้มีพระคุณคนที่เลี้ยงเขามาเพื่อเป็นการทำความสะอาดนะคะภายนอกก่อนเสร็จแล้วคุณอามนะคะในช่วงนี้นะคะสามเดือนเนี่ยรอจนถึงประมาณช่วงกันยาเนี่ยอยากให้คุณอามเนี่ยเน้นการทำบุญทำบุญอย่างไรทำบุญเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากคือสมมติว่าบุญอะไรก็ตามที่มีคนเนี่ยเยอะๆร่วมกันทำบุญเราไปลงแรงก็ได้เราไปลงในเรื่องของปัจจัยก็ได้ทำบุญเยอะๆนะคะโดยเฉพาะการทำบุญเกี่ยวกับการซื้อที่ดินถวายวัดการทำบุญสร้างพระประธานสร้างกุฏิสร้างศาลานะคะหรือสร้างโรงพยาบาลอะไรต่างๆให้คนหมู่มากได้ใช้รวมถึงบุญที่มันเกี่ยวข้องกับป้ายบอกทางยกตัวอย่างเช่นนะคะใครที่มีบุญนะคะบอกป้ายบอกทางไปวัดต่างจังหวัดหรือการทำบุญเกี่ยวข้องกับป้ายบอกทางนะคะหรือสะพานนะคะที่ยังไปสถานปฏิบัติธรรมก็ได้บุญเหล่านี้จะทำให้คุณนามนั้นนะคะเวลาที่เรามีปัญหาเวลาที่ไม่มีใครเนี่ยอยู่ข้างๆเราเนี่ยจะเหมือนนะคะมีสิ่งชี้แนะรอคอยคนอยู่ส่วนบุญเล็กๆที่ทำได้เน้นการทำบุญนะคะโดยการไปตีระฆังค่ะโดยการนะคะไปนะคะหยอดกล่องทำบุญเกี่ยวข้องกับค่าน้ำค่าไฟของโรงพยาบาลคลินิกนะคะสถานีอนามัยหรือวัดต่างๆก็จะดีนั่นเองนะอาจารย์อยากนะคะเป็นกำลังใจให้คุณนามนะคะเพราะว่าบอกได้เลยว่าการที่ดวงชะตาตกลงแบบนี้เวลาขึ้นนะคะขึ้นสูงมากดังนั้นหลังวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมถือว่าเป็นการพลิกดวงเริ่มต้นใหม่ อะไรที่เราเคยทำผิดพลาดอะไรที่เรารู้ว่ามันเป็นความผิดพลาดแต่ด้วยความที่ว่าอาจารย์เข้าใจคนอายุน้อยกว่าอาจจะปรับตัวไม่ค่อยทันหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พยายามปรับเปลี่ยนพยายามทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมรับรองนะคะคุณนามนั้นจะเป็นที่รักนะคะของทุกท่านนั้นอย่างแน่นอนเป็นกำลังใจให้คุณนามนะคะนี่คือหนึ่งศิลปินในดวงใจของเราในวันนี้นั่นเองค่ะ